สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องจะมาลองถ่าย vlog ด้วย iPhone13 ค่ะ เป็น iPhone13 เฉยๆ นี่แหละ แล้วก็ใช้กล้องหน้าตั้งไฟล์ 4K มันชัดไปไหมอ่ะ บางทีมันก็ชัดไปอ่ะ แล้วก็แบบเห็นทุกรูขุมขนเลย แต่แดดกำลังดี สวยไหมคะ หมายถึงวิวอ่ะ หมายถึงแบบ เดี๋ยวเราจะมาลองกันสั่นดูเนาะ อันนี้คือถือด้วยใช้มือนะ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนอกจากมือ สั่นไหม เสียงก็คือใช้จากตัว iPhone เลยนกไม่ได้ edit เสียงนะคะ แล้วก็อยากให้ได้ยินเสียงชัดๆ ที่เป็นไฟล์ iPhone จริงๆ นี่ก็คือ iPhone ของแท้ค่ะ ที่ถ่ายด้วยกล้องหน้า แล้วก็เสียงเป็นไงบ้างคะตอนนี้ ปกติเราก็ทำ vlog แล้วเราก็ใช้กล้องเป็นแต่ compact เนาะ แล้วก็รู้สึกว่า บางทีเราก็อยากได้ความสะดวกสบาย แล้วก็อยากใช้ iPhone ไหนๆก็ซื้อมาแล้วอ่ะ อยากรู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรบ้าง นี่เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ test กล้องหน้าก่อนสำหรับคนที่ชอบทำ vlog นกคิดว่ามันก็สำคัญน่ะ ถ้าเราซื้อโทรศัพท์มาแล้วมันใช้ไม่ได้อ่ะ แล้วมันก็แบบ fail อ่ะ เพราะว่านกรู้สึกว่ากล้องหน้ามันก็ไม่ได้สวยมาก มันสวยที่วิว มันไม่สวยที่เรา เดี๋ยวเราจะไปลอง test เสียงกับการที่มันจะมีอุปสรรคในการมีเสียงนั่นก็คือ นี่น้ำพุ ทุกคนได้ยินเสียงเราหรือได้ยินเสียงน้ำพุไหมคะ นี่ก็พูดปกติแล้วนะ นี่พูดปกติแล้วนะ ไม่รู้ว่าเสียง ambient น้ำพุว่าเข้าไปเยอะแค่ไหน อันนี้คือเสียงปกติของเราที่เราพูด อันนี้เป็นโหมดภาพยนตร์ค่ะ นกใช้ f 5.6 นะคะ f ก็คือตัวเนี่ยความเบลอข้างหลังเนี่ยระยะที่ 5.6 ซึ่ง iPhone13 มาทำได้ถึง 2.8 เลยก็คือแบบหลังละลายเบลอไปเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองถ่ายวิดีโอด้วยโหมดนี้บ้าง เราจะมุดเข้าถ้ำ แดดหุบไปแล้วอ่ะ เป็นไงคะ มีความมี depth เนาะ เห็นไหม มันก็จะมีความแบบ มันจะโฟกัสหน้าเราตลอดเวลาเว้ยเนี่ย มันจะแบบขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมๆโฟกัสหน้าเราแบบไม่ให้หายไปไหนเลยอะ ข้างหลังก็คือเบลอไปเลยใช่ไหม แต่นกก็ไม่อยากให้มันเบลอหมดเนาะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้เนียนขนาดที่จะแบบว่าเป็นแบบเหมือนกล้องตัวใหญ่ๆอะ เดี๋ยวเราลองไปถ่ายโหมดภาพยนตร์กับน้องม้า มีม้าอยู่ข้างหน้า ม้าอยู่นู่น เดี๋ยวเดินไปหาม้าก่อน อันนี้เป็นกล้องหลังนะคะ ไฟล์อยู่ที่ 4K 60 frame rate ค่ะ ไม่รู้ว่าชัดแค่ไหน ตอนนี้มองไม่เห็นก็คือไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลย นอกจากใช้มืออย่างเดียวกับ iPhone13 256 จิกค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย